เนื้อเหนียวแฮง เนื้อมันเหนียวแฮงครับ โอ้ เหนียวแฮง สวัสดีครับ <laughs> วันสวัสดีหน่อย ครับอ้าวครับแล้ว วันนี้นะครับ พอแล้วพอแล้วเงียบแล้ว เอ้ยเงียบแล้ว วันนี้เฮาสิมาเฮ็ด ปลาช็อกเกอร์นะครับเพราะว่า ตอนไปตกปลา ได้เก็บมานำ2ตัว เห็นเขาเฮ็ดไปเบิ่งในรีวิวแล้วครับเขาเฮ็ด กิน ก็เลยอยากลองมาเฮ็ดเบิ่ง ตกปลาติดบาทละ2บาทละ3หมดเนาะ ตะข่ายเสียเบิด ตะข่ายใส่ได้ทีเดียวบาง มื้อวานนี้ตะข่าย เสียหลายแฮงครับมัน เพราะว่าช็อกเกอร์ติดดูแฮง ติดหลายแฮงมื้อวานนี้ อดบ่หวาดบ่ไหว ก็เลยว่าเอ้าถ้ามันติดหลายแบบนี้ ลองเอามาเฮ็ดกินเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด เห็นเขาบอกว่าเนื้อมันแน่นเนื้อมันแข็งแต่ว่า เกาะเกล็ดมันนะข้างหลังมันแข็งแฮงเขาว่า เฮา ก็เลยอยากลองเบิ่งว่า มัน สิเป็นจั่งใดเนื้อมันสิแซ่บมันสิ กินยากคือเขาว่าบ่บางคนก็ว่าโอ้กินยากแฮงว่าซั่น แต่ว่าเรา อย่าเพิ่งเชื่อเพราะว่าเรา ยังบ่ได้ลองกับตัวเนาะครับ เราต้อง ลองเองเราจั่งสิ รู้ว่ามัน เนื้อแข็งโอ้ย อิหยังอะเกาะมันน่ะแข็งคือเขาว่าแท้บ่มีดฟันบ่เข้าได้ยินเขาว่า ตายยากนะครับโอ้ยมัน ตกมาตั้งแต่บ่ายประมาณ ไปฮอดประมาณเที่ยงบ่าย ตัวแรกที่เอาขึ้นมานะครับช็อกเกอร์ ตั้งแต่บ่าย จนกลับมาฮอดห้อง จนฮอด2 ทุ่มยังบ่ตายครับ จักชั่วโมงคิดเอาเด้อตั้งแต่บ่ายจนฮอด2 ทุ่มบ่ตายเนาะยังดิ้นอยู่ อึดอีหลีว่ะยอม ปลาซุมนี้ตายยากแฮง แล้วก็ซุมที่เหลือนะครับ ก็ บ่ได้ฆ่านะครับก็คือ ถ้าสิ เขาบอกว่าอิหยังก็ให้ทำลายบ่แต่ว่าก็บ่กล้าทำลายเขาเนาะครับเนาะ เขาก็มีชีวิต ผมก็ ทำการปล่อยสู่ลงแม่น้ำคือเก่า บ่กล้าฆ่าเนาะครับบ่กล้าเอาถิ้ม บ่ได้เคยถิ้มปลาไว้ทางฝั่งจักเที่ยครับมีแต่เอา ตัวใดบ่กินเราก็เอาลงน้ำคือเก่า แต่ว่าเขาว่ามันทำลายอิหยังก็ สมดุลบ่กินไข่ปลา อันนี้ก็ เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าเรื่อง ให้ฆ่านี่คือให้ฆ่าแบบถิ่มไปทางฝั่ง บ่โยนลงแบบให้ตายคาแดดนี่โอ้บ่กล้าเฮ็ดดอก แต่ว่าถ้าเอามากินนี่เอามาอยู่ จั่งสิรู้ว่ามันจั่งใดล่ะมันแซ่บมันจั่งใดนัวคือเขาว่าบ่ แล้วเห็นคนหลายนะครับอยู่แถวคลองส่งน้ำเขาเจ้าถิ่มไว้นำข้างฝั่งถิ่มไว้ทางสะพานเต็มอยู่ ถามว่ามันจั่งใดล่ะเขาเจ้าอาจจะว่าโอ้ยมันหลายเนาะทำลายสิ่งแวดล้อมแต่ว่าในอีกแง่หนึ่งก็มันก็ชีวิตนะครับทุกชีวิตมีคุณค่า เราก็บ่กล้าฆ่าเขาโดยที่บ่มีเหตุจำเป็นนะครับเราบ่กล้าปล่อยเขาไว้บนฝั่งหรอกอิโตนเขาเขาก็มีชีวิตคือกันครับเราก็ต้องปล่อยเขาลงน้ำคือเก่าอันนี้ในแง่คิดผมนะครับบางคนว่ามันทำลายสิ่งแวดล้อมฆ่าให้เบิดจั่งซี้ก็แล้วแต่แง่มองคนนะครับแต่ว่าผมนี่สิบ่กล้าหรอกก็สิปล่อยเขาลงน้ำคือเก่าถ้าเราบ่กินเขาเพราะว่ามันเป็นอาหารเนาะครับโอเคครับไปเบิ่งกันเลยครับว่าผมสิจัดการซัคเกอร์จั่งใด <laughs> ว่าเมนูว่าสิเอามาลาบสุกนี่นะครับลาบดิบคือสิบ่กล้ากินดอก <laughs> ลาบสุกเนาะลาบสุกได้เอามาสองตัวตัวส่ำแขนนี่แหละโอ้เสียงฟ้าผ่าโอ้อย่างแรงเลยโอเคครับ <laughs> ฝนก็ตกครับข้างนอกครับเดี๋ยวไปเบิ่งเลยครับว่าไอ้ซัคเกอร์เฮามื้อนี้สิหน้าตาเป็นจั่งใดครับว่าสิกินได้บ่ไปเบิ่งกันเลยครับสวัสดีครับเฮาได้ซัคเกอร์มาเนาะเฮาสิมาลองเฮ็ดกินเบิ่งตั้งแต่ช่วงบ่ายจนฮอดค่ำตอนนี้ประมาณเกือบทุ่มหนึ่งวันตายยังบ่ตายบ่ตายจักตัวโอ้อึดแท้วะอึดแรง รองเท้าเปียกบ่กล้าใส่ถือเอาครับ เอาอย่าโยนอย่างนั้นสิ รีบเดิน ไปแกะลองดูดิว่า ต้องทำการชำแหละ ชำแหละยังไงวะ สุดยอดเลยแข็งแฮง ครั้งแรกเลยครับเนี่ย ออกยากอีหลีวะ กินบ่ได้ครับ เกาะมันแข็งแฮง ไอ้อันนี้ มีดฟันบ่เข้า มีดบ่เข้าเลย ต้องใช้มีดคมกว่านี้จั่งสิได้กินมัน แล้วก็เนื้อมันมีนิดเดียว เนื้อมีนิดเดียว นอกนั้นบ่มีหม่องใดกินได้เลย เนื้อมีน้อยเดียวเลย เดี๋ยวนะ ลอง เนื้อเหนียวแฮง เนื้อมันเหนียวแฮงครับ โอ้ เหนียวแฮง เหนียวกว่าเนื้อธรรมดาทั่วไป โอ้ คลิปนี้ก็คือสิกินมันบ่ได้แล้วครับ เพราะว่ามันอันนี้แหม กินบ่ได้ ปาดได้ส่ำใด มีดหมดคมแล้ว ปาดบ่เข้าเลย เอาละ โอ้ย มีดบ่เข้าเลยว่ะ เอา สรุปว่าก็กินบ่ได้เนาะครับคลิปนี้ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ